แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี ขอนำเสนอ การทดลองทำน้ำหมักชีวภาพหยอดยางพารา เพื่อให้น้ำยางแข็งตัว การทำน้ำหมักชีวภาพหยอดยางพารา เพื่อให้น้ำยางแข็งตัว เกิดจากความสนใจของคณะผู้จัดทำที่ตั้งสมมติฐานว่า หากทำการทดลองนำผักพื้นบ้านของชาวอีสาน เช่น ผักกาดดอง ผักเสี้ยนดอง นำมาทดลองทำน้ำหมักชีวภาพจะได้หรือไม่ ประกอบกับในชุมชนของผู้จัดทำมีใบชะมวงและใบติ้วอยู่มาก จึงเกิดแนวคิดว่าใบพืชที่มีรสเปรี้ยวดังกล่าว เมื่อนำมาหมักกับข้าวเหนียว จะทำให้มีกรดที่มีคุณสมบัติทำให้ยางพาราจับตัวเป็นก้อน เหมือนกรดซัลฟิวริกได้หรือไม่ จึงได้ทำการทดลองทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อหาประสิทธิภาพในการใช้กับยางพาราขึ้น ดังที่ได้นำเสนอดังนี้
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานีนะคะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการทดลองน้ำหมักชีวภาพของพวกเราที่ได้จากใบชะมวงและใบติ้ว เพื่อเปรียบเทียบกับกรดซัลฟิวริกของเกษตรกรที่ใช้ทั่วไปนะคะ โดยการนำน้ำหมักชีวภาพ และกรดซัลฟิวริกมาหยอดน้ำยางพาราค่ะ เชิญรับชมขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เป็นการทดลองน้ำหมักชีวภาพจากใบติ้วค่ะ นำน้ำยางพาราที่เราเตรียมไว้นะคะ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร เทลงใส่ถ้วยพลาสติกค่ะ แล้วนำน้ำหมักชีวภาพจากใบติ้วค่ะ หยอดลงน้ำยางเบาๆนะคะ ช้าๆค่ะ แล้วจับเวลาค่ะ แล้วก็คนให้น้ำยางกับน้ำหมักชีวภาพเข้ากันนะคะ เพื่อจะให้น้ำยางแข็งตัวค่ะ น้ำยางเริ่มจะจับตัวกันแล้วนะคะ
พอน้ำยางเริ่มแข็งตัวนะคะ ให้สังเกตในถ้วยน้ำยางนะคะ จะมี สีใสนะคะ ไม่ขุ่น การจับตัวของน้ำยางนะคะ น้ำหมักชีวภาพจากใบติ้วนะคะ จะใช้เวลา 2-3 นาทีค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการทดลองน้ำหมักชีวภาพจากใบชะมวงค่ะ นำน้ำยางพาราที่เราเตรียมไว้ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร เทลงในถ้วยพลาสติกค่ะ
แล้วนำน้ำหมักชีวภาพของเราที่เราเตรียมไว้นะคะ คือน้ำหมักชีวภาพจากใบชะมวงค่ะ แล้วฉีดลงไปในถ้วยยางพารานะคะ แล้วคนให้ทั่วค่ะ เริ่มจับเวลาที่น้ำยางเริ่มแข็งตัวนะคะ พอคนไปเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าน้ำยางเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ พอน้ำยางแข็งตัวจนหมดนะคะ ให้สังเกตในถ้วยน้ำยางนะคะ จะมีสีใสไม่ขุ่นค่ะ น้ำหมักชีวภาพจากใบชะมวงนะคะ จะใช้เวลาอยู่ที่ 1-2 นาทีค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการทดลองกรดซัลฟิวริกที่เกษตรกรทั่วไปใช้ค่ะ นำน้ำยางพาราที่เราเตรียมไว้นะคะ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร เทลงใส่ถ้วยพลาสติกค่ะ อันนี้นะคะเป็นกรดซัลฟิวริกที่เกษตรกรทั่วไปใช้ค่ะ หยดลงในน้ำยางเบาๆนะคะ ช้าๆค่ะ แล้วก็คนน้ำยางกับกรดซัลฟิวริกนะคะ แล้วเราก็เริ่มจับเวลาค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ
สังเกตในถ้วยน้ำยางนะคะ น้ำยางเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ พอน้ำยางแข็งตัวจนหมดนะคะ ให้สังเกตนะคะ ในถ้วยน้ำยางนะคะ การจับก้อนของน้ำยางนะคะ กรดซัลฟิวริกนะคะ จะใช้ เวลาในการจับตัว ประมาณ1 นาทีค่ะ สรุปได้ว่าใบชะมวงนะคะ จะมี ผลใกล้เคียงกับกรดซัลฟิวริกมากที่สุดค่ะ
ขั้นตอนการทำน้ำหมักชีวภาพหยอดยางพาราจากใบชะมวงนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะนำใบชะมวงมาล้างทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง แล้วนำมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอตัดได้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเราจะนำมาชั่งให้ได้800 กรัม พอชั่งเสร็จแล้วเราจะนำมาแยกใส่ถังพลาสติกที่เราเตรียมไว้ค่ะ นำข้าวเหนียวนึ่งนะคะ มาปั้นให้เป็นก้อน แล้วนำมาชั่งให้ได้ก้อนละ150 กรัมจำนวน1ก้อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำข้าวเหนียวนึ่งที่ชั่งไว้ลงไปในถังพลาสติกที่เราเตรียมไว้ค่ะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นตั้งทิ้งไว้7 วันสังเกตและบันทึกผลการทดลองนะคะ นี่นะคะคือลักษณะต้นใบผักติ้วนะคะ ที่พวกเรานำไปทำน้ำหมักชีวภาพหยอดยางพาราค่ะ นี่คือลักษณะต้นใบผักติ้วขนาดเล็กค่ะ
และนี่คือลักษณะต้นใบผักติ้วขนาดใหญ่
ส่วนที่เรานำไปใช้ทำน้ำหมักนะคะ จะเป็น ส่วนยอดของใบชะมวงค่ะ ไปดูวิธีการเก็บกันเลยค่ะ
นี่คือหน้าตาของใบชะมวงนะคะ ที่เรานำไปใช้ในการทำน้ำหมักชีวภาพของเราค่ะ ตอนนี้เราลงพื้นที่อยู่ที่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับคุณพ่อสมรย่านกลางค่ะ เป็นเจ้าของสวนนะคะ เราจะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวคนในสีมันด้วย บอกคนด้วย
ไปทีละหลายจักหน่อย ต้องการเร็ว
พ่ออันหนูขอสอบถามหน่อยค่ะแบบว่าอันที่ใส่มานี่ถือว่ามันดีป่ะค่ะ
ก็ดีอยู่เด้อล่ะ
ใส่โดนไปพ่อ
ก็สิบ่เดือน2 เดือน3 เดือนนี่ล่ะ
อืมแล้วบัดนี้มันปลอดภัยบ่ค่ะบัดนี้
มันก็ปลอดภัยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นชีวภาพ มันบ่แม่นเคมีเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ